เส้นตายครับท่านผู้ชมครับของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับเห็นไหมจับตาม็อบโค่นประยุทธ์หยุดแปดปีเที่ยงคืน
ค่ะ ค่ะ
นายกรัฐมนตรีต้องลาออกครับและวันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมเตรียมพร้อมแล้วครับนำทีมโดยคุณจตุพรพรหมพันธ์ตอนนี้สถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรท่านผู้ชมติดตามได้จากคุณเกตมณีแก้วผลึกเลยครับเชิญเลยครับ
กฎหมายของประเทศเป็นหลักไว้ให้ได้
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะเหลือเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะก็จะถึงเส้นตายค่ะที่ทางกลุ่มผู้ชุมนุมขีดไว้ให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ
ผมว่าวันนี้ ไม่มีเหตุผลใดที่คนไทย คนที่ชอบ พลเอกประยุทธ์คนที่ไม่ชอบต้องมาทะเลาะกัน คุณต้องมีสติแล้วมองว่าประเทศไทยมันจะเดินได้ด้วยเอา
ทำให้บรรยากาศที่ลานคนเมืองตอนนี้ประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาร่วมชุมนุม
รัฐธรรมนูญเป็นหลัก
กับคุณนกเขาและนายจตุพรเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่คือสิ่งสำคัญในการที่จะ
แล้วก็ตอนนี้นะคะต้องบอกว่าแกนนำประกาศชัดแล้วว่าจะมีการชุมนุมกันถึงเที่ยงคืนของวันนี้เพื่อที่เขาดาวให้กับพลเอกประยุทธ์ค่ะ
เดินหน้าประเทศไทยได้นี่คือนิติรัฐ ไม่ใช่นิติกู ครับคุณต้องเอานิติรัฐเดินหน้าซึ่ง เราพร้อมจะดีเบตกับทุกสำนักขอย้ำแบบนี้
บรรยากาศที่ลานคนเมืองนะคะนายจตุพรพรหมพันธ์ค่ะและนายนิติธรล้ำเหลือหรือทนายนกเขาแกนนำคณะหลอมรวมประชาชนนัดมวลชนรวมพลกันให้ได้มากที่สุดวันนี้เพื่อจัดกิจกรรมหยุดแปดปีประยุทธ์โดยวันนี้จะเป็นการชุมนุมข้ามคืนค่ะเพื่อนับถอยหลังให้กับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและทันทีที่พ้นเที่ยงคืนของวันนี้นะคะกลุ่มผู้ชุมนุมจะเรียกพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าเป็นนายกเถื่อนทันทีค่ะพร้อมกันนี้ค่ะแกนนำประกาศชัดเจนว่าหากพลเอกประยุทธ์ยังไม่ลาออกจากตำแหน่งเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ จะมีการกำหนดท่าทีอีกครั้งว่าจะขับเคลื่อนต่อไปอย่างไรนะคะ ล่าสุดนายจตุพรตั้งโต๊ะแถลงข่าวเลยค่ะย้ำชัดว่าวันนี้ค่ะบิ๊กตู่หมดอำนาจอย่างแน่นอนแต่ดูเหมือนว่าวันสุดท้ายของอำนาจพลเอกประยุทธ์จะไม่ได้รู้สึกอะไรและก็ไม่ได้ออกมาตัดสินใจอะไรด้วยดังนั้นหลังเที่ยงคืนวันนี้พลเอกประยุทธ์จะเหมือนเป็นบุคคลที่จะต้องถูกโจมตีจากทุกทางค่ะ แล้วก็ทันทีที่พลเอกประยุทธ์หมดอำนาจนะคะเราก็อาจจะเห็นได้ว่าจะมีหลายกลุ่มออกมาขับเคลื่อนเพื่อที่จะขับไล่พลเอกประยุทธ์มากขึ้นและมันอาจจะเกิดเป็นวิกฤตทางการเมืองค่ะเราลองไปฟังเสียงของคุณจตุพรหน่อยนะคะ
มาตรการหลังจากวันนี้ไปผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับ หลังจากเที่ยงคืนไป พลเอกประยุทธ์เหมือนนั่งอยู่บนเตาอังโล ความร้อนจะเกิดขึ้นทุกขณะ และก็จะลามแผดเผาไปจนถึงที่สุด ดูสิครับว่าจะอยู่หลังจากเที่ยงคืนวันนี้ได้สักกี่วัน ไม่ต้องนับเดือนนับเป็นวันๆไป นะครับวันนั้นก็จะปรากฏ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรายังยึดหลัก แนวทางสันติวิธี และก็จะปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมา มีอะไรก็จะประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประสานงานกับกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ทุกอย่างนั้นได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง
ไปตาม
ขณะที่ทนายนกเขาก็ฝากไปยังตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะคะว่าขอให้วันพรุ่งนี้มีการวินิจฉัยว่าจะรับหรือไม่รับคำร้องแต่ขออยากให้สั่งให้พลเอกประยุทธ์หยุดปฏิบัติหน้าที่ไว้ก่อนค่ะ
เมื่อ หกมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เพื่อที่จะป้องกันการเสียหายนะคะหลังจาก
หลังยึดอำนาจใหม่ๆสดๆเกือบเดือน
นี้ค่ะนอกจากนี้นะคะยังฝากไปถึงพลเอกประยุทธ์นะคะว่าอย่าหวงอำนาจเพราะวันนี้ค่ะหมดสิ้นอำนาจของคุณ
เพลงคืนความสุขถูกเปิดกล่องประชาชนถิ่นถี่ ท่านอุ๊เน้นย้ำว่า เราจะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน
ตามกฎหมายเรียบร้อยแล้ว
ผมได้คืนความสุขคืนความสุขว
และวันนี้ทางแกนนำนะคะจะไม่มีการปักหลักค้างคืนที่นี่นะคะแต่ว่าจะชุมนุมไปถึงเที่ยงคืนเพื่อเขาดาวขับไล่พลเอกประยุทธ์นั่นเอง
รัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยหกสิบมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบแปด
ส่วนหากพลเอกประยุทธ์ยังดื้อดึง ก็จะมีการกำหนดแนวทางการต่อสู้ต่อไปนั่นเองค่ะ
ยังไม่เกิด และคำสัญญาอยู่ไม่นานก็มาไม่ถึงตรงกันข้ามประชาชนได้แต่ความทุกข์เศร้าหมองกับการบริหารประเทศของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ขณะที่รองโฆษกตำรวจนะคะก็ออกมาบอกว่า วันนี้ค่ะมีการกระจายกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่บริเวณโดยรอบเต็มพื้นที่ถนนราชดำเนินทั้ง
รวมทั้งคำมั่นแถลงนโยบายราวกับตัวตลกแสดงละครลิงสร้างเสียงหัวเราะเพ้อพาในสภาว่าจะปฏิรูปการเมืองกำจัดทุจริตฟื้นเศรษฐกิจสร้างความสงบสุขให้ประเทศแต่
ราชดำเนินในและ ราชดำเนินนอกนะคะแล้วก็ได้มีการ ประกาศชัดเจนว่าหากกลุ่มผู้ชุมนุม จะเคลื่อนพลออกจากพื้นที่ชุมนุมนั้นก็จะถือว่า
ก็ยังไม่มีสิ่งใดปรากฏขึ้นเป็นจริง เราจะเดินหน้าประเทศของเรา
จะมีความผิดออกมาทันทีค่ะ
ไปด้วยความก้าวหน้า
ส่วนเรื่องของการปฏิบัตินะคะ
มั่นคงสังคมไทยมีความสงบเรียบร้อยสามัคคีเอื้ออาทร
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจมีกำลังเพียงพอที่จะเข้ามาควบคุมการชุมนุมค่ะคุณผู้ชมคะ
ใครไม่เห็นด้วยผมด้วยครับ นี่เป็นพฤติกรรมบกพร่องเกิดขึ้นปกติของพลเอกประยุทธ์ซึ่งมักจะพูดแล้วทำสวนทางเป็นตรงกันข้ามจนเป็นคนที่มีบุคลิกอารมณ์บูดหงุดหงิดสติแตกแสดงอำนาจโวยวายชินชาตั้งแต่เป็นผบ.ทบ.
นี่ก็เป็นบรรยากาศนะคะที่ลานคนเมืองค่ะซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวแกนนำจะลุกขึ้นมาสลับกันขึ้นเวทีปราศัย
ยึดอำนาจ แล้วอีกไม่นานเป็นนายกรัฐมนตรีควบอำนาจหัวหน้าคสช. ที่มีแต่คำลวงบิดเบือนปลิ้นปล้อน
ชี้ให้เห็นว่าเหตุใดพลเอกประยุทธ์จึงต้อง
ซุกซ่อนมาตลอดส่วนแปดปีมันเป็นคำลวงเน้นๆและตอกย้ำการบิดเบือนอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ออกไปนะคะหลังเที่ยงคืนของวันนี้ ส่วนการชุมนุมใหญ่รวมไปถึงเรื่องของการเคลื่อนพลไปที่ทำเนียบรัฐบาลวันนี้เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดค่ะเพราะว่าแกนนำยังไม่มีการประกาศเรื่องนี้นะคะ
ที่บอกว่าทหารไม่ยึดอำนาจเป็นแค่ข่าวลือทหารออกมาจะวุ่นวายรัฐประหารเป็นการแก้ปัญหาผิดทาง
ดังนั้นค่ะอาจจะต้องมีการประเมินสถานการณ์กันหลังเที่ยงคืนของวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคะ
รัฐประหารทำไปก็ไม่จบหรือพูดแบบรับแบบสู้ว่ารัฐประหารไม่
ขอบคุณมากครับคุณเกษมณีแก้วผลึกนะครับก็ ท่านผู้ชมครับเกาะติดสถานการณ์นะครับ deadline ก็คือเที่ยงคืนแล้วเราอยู่เรามีผู้สื่อข่าวอยู่ที่ที่ลานคนเมืองเดี๋ยวถ้ามีเหตุการณ์อะไรต่างๆนานาเราจะรายกับรายงานกลับมาที่ข่าวช่องแปดครับ
ค่ะ นานแล้วเหมือนกันนะที่เราไม่ได้เห็นภาพแบบรถถัง
เนาะ
ตู้คอนเทนเนอร์ที่มาตั้งเอาไว้ขวางอยู่กลางถนนก็คือกลับมาอีกแล้วนะ
อืมๆ
อืมอืม
คะคุณผู้ชม
ค่ะ
อืม
แต่ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะยอมรับคำเรียกร้องของประชาชนหรือเปล่า
อะ
ครับ
ต้องดูกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
ตอนนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ
ค่ะ
อืม
สำหรับการรายงานสดจาก เอ ไอ เอส ห้าจี ค่ะ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด subscribe ข่าวช่องแปด